การแสดงศิลปนิพนธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสาขาวิชาศิลปะดนตรีและการแสดงพื้นบ้าน คณะศิลปะนาฏดุริยางค์ วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม มีความภาคภูมิใจขอนำเสนอผลงานที่เกิดจากความตั้งใจ มุ่งมั่น เรียงร้อยการแสดงและบรรเลง ในแนวอนุรักษ์และสร้างสรรค์ สู่สายตาทุกท่านได้รับชมด้วยความเต็มใจค่ะ
การแสดงเดี่ยวดนตรีพื้นบ้านแนวอนุรักษ์ เดี่ยวพิณ แคน ซอ โหวด การแสดงพื้นบ้านแนวอนุรักษ์ ลำผญา กะขุนพลลำแพน ขุนแผนลำเพลิน และลำผญาดอนตาล ขอเรียนเชิญทุกคนมาร่วมกัน สืบสานวัฒนธรรมอีสานให้คงอยู่กันสืบไปพี่น้องเอ้ย
การแสดงแนวสร้างสรรค์ที่ผู้วิจัยได้ประมวลองค์ความรู้ ความสามารถ และศึกษาหาข้อมูล หลักฐาน วิถีชีวิต ความเชื่อ ความศรัทธา นำมาร้อยเรียงดนตรี เครื่องแต่งกาย ท่าฟ้อน รังสรรค์ชื่อชุดการแสดงที่มีชื่อว่า ปักตูฝน วาดศิลป์อินตา และผกาสวรรค์
ลูกหลานผู้สืบสานวัฒนธรรมพื้นบ้าน มีความภาคภูมิใจหลายหลายในมรดกของชาติในด้านดนตรีพื้นบ้าน การแสดงพื้นบ้านที่ได้นำมาเสนอในเทื่อนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนซุอย่าง ลูกหลานขอสัญญาว่าจะดำรงไว้ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านสืบไปเด้อ
มาแล้วคณะศิลปศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลปกาฬสินธุ์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรมมาแล้ว ขอนำเอาผลงานจากนาฏศิลป์ไทย ดนตรีไทย คีตศิลป์ไทย นำเสนอผ่านผลงานการแสดงศิลปนิพนธ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยความภาคภูมิใจ ตั้งใจ และดีใจที่จะได้นำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมในครั้งนี้
การนำเสนอผลงานแนวอนุรักษ์ จากคีตศิลป์ไทย วิธีการขับร้องเพลงเดี่ยวต่อยรูป สามชั้น จากดนตรีไทย วิธีการไล่มือระนาดเอก เพลงทะแย สามชั้น ทางไล่ โดยศึกษาจากพ่อครูแม่ครู นำมาอนุรักษ์ไว้ให้อยู่คู่ชาติไทย
สำหรับแนวคิดสร้างสรรค์ของนาฏศิลป์ไทย ได้เอาความรู้ที่ได้จากหลักการ ทฤษฎี และทักษะปฏิบัติ มาใช้ในการรังสรรค์และประดิษฐ์ท่ารำ เพื่อให้เกิดความสวยสดงดงามในชุดการแสดง วัฏฐานันทนคร ออนซอนบั้งไฟตะไลศิลป์ และซัสลิน ด้วยความรักที่เกิดเป็นคนไทย จึงจะรักษาไว้ซึ่งศิลปวัฒนธรรม
นับว่าการแสดงศิลปะนิพนธ์ในครั้งนี้ พวกเราขอฝากไว้ให้ทุกท่านได้ชม ได้ตราตรึงในหัวใจของทุกท่าน ให้สมกับที่พวกเราตั้งใจ มุ่งมั่น อนุรักษ์ สร้างสรรค์ และเผยแพร่สู่สายตาของทุกคนด้วยความสุข พวกเราขอเก็บภาพนี้ไว้ในหัวใจ เพราะนี่คือศิลปะนิพนธ์ วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์
สถาบันวิทยาลัยนาฏศิลป์ อยู่กาฬสินธุ์มีชื่อคู่เมืองน้ำดำ โรงเรียนดีเด่น คุณครูเป็นแบบผู้นำ รักษาวัฒนธรรม ประเพณี สืบทอดลูกหลาน ชื่อเสียงลือไกล ในเรื่องการเรียนศึกษา ความรู้วิชา ศิลปะพื้นเมืองมากมี อาจารย์ใส่ใจ มุ่งหวังให้เราเป็นคนดี ผู้หญิงเป็นกุลสตรี ผู้ชายมีความมีน้ำใจ สอนให้ศิษย์ทุกคนมีความก้าวหน้า ตั้งใจภาคเพียรศึกษา ห่างไกลยาไม่คิดทวิน โรงเรียนสีขาว ภูมิใจเราชาวนาฏศิลป์ ลูกพี่คเนศไม่สิ้น สร้างความดีให้สังคมไทย วันนาฏศิลป์ กำเนิดเปิดงานแพรวา ยี่สิบหกกุมภา ร่วมใจถวายรำ สมเด็จพระเทพ ทรงปองลางเลิศล้ำ พระศกนิกรน้อมจำ นาฏศิลป์น้ำดำ ล้วนภาคภูมิใจ